ที่เราเอ้ยเราเยอะกว่าเลย
ไหน อุ้ยผมไม่ชอบเลย
เร็วพูด
ไม่รู้ใครจะไปรู้
ไม่ใช่อะไรกระเป๋าอ่ะ
ใครจะไปรู้
เงินที่เราใช้ซื้อของอ่ะ อะไร
ไม่รู้ใครไปรู้
ใช้ซื้อของเราต้องแลกกับเขาอะเราต้องอะไร เงินเรียกอีกอย่างอ่ะ
ตัง
เออนั่นแหละ
จังหวัดตังอะไรมันไม่มี
จังหวัดตรังมีไหมพ่อ พ่อจังหวัดตรังมีไหม พ่อ
ฮะ
จังหวัดตรังมีไหม
มี
เออมี
มันก็มีอันนั้นด้วยดิ อยู่ใกล้แล้วนี่แหละ จังหวัดเนี่ย ให้ทายจังหวัดอะไร พอพานอะ ที่เชื้อโรคมันอะไร ฮะ ให้ทาย ที่เชื้อโรคมันอะไร
อะไร
จังหวัดที่อยู่ใกล้เรานี่แหละ จังหวัดอะไร
เออไม่รู้
จังหวัดแพร่ เล่น1 นาทียังไม่ผ่านเลย เมื่อไหร่จะผ่านโดนแกล้งตลอด โอ้ย ไม่ต้องซื้อเลือดแล้ว โอ้ยแต่คนชื่อแท้งนี่มันคืออะไร จังหวัดโซดาป๊อป จังหวัดโซดาป๊อป ขอบคุณนะที่ช่วยบอกทาง มาโซ โซดามาโซดาป๊อปป๊อป โซดาป๊อป โซดา โอ้ย ใครมีนั้นมึง
ใครมีคนไฟตัดเลยไหม พ่อ พ่อ มีคนไฟตัดเลยไหม
ไม่มี
โอ้ยจำนวนคนสุราษฎร์ธานีอ่ะ380,000 เอ้ย3,800,000เอ้ยไม่ใช่3,853,809คน
อย่างน้อยก็มี Robux นะ เลย แล้วดาเคยร้องไหม
ร้องอะไร
ร้องอ่ะ เคยร้องไหม
ร้องไห้เหรอ
อ่า
เคยดิ
เคยนะตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน อู้เฉียด นี่เขาไม่เรียกเฉียดแล้วเขาโดนเลยดีกว่า มันโกง 50,000 77 จังหวัดอ่ะ น่ะ ฮะ
เสียใจด้วยนะน้องก๊อฟ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง นี่คืองานศพของคนภาค
โอ้ยมาเบื่ออะไรตอนนี้เนี่ย
ที่ก็ไม่ได้งานที่เอาพิธีพอดีครับพี่กินข้าวตามสบายได้เลยครับขาดเหลืออะไรบอกได้เลยนะครับเบาเบาเบา
คนจะเล่น Roblox
เวลาที่คนภาคกลางสะดุ้ง โอ้ย
และนี่คือคนภาคใต้สะดุ้ง
เวลาที่คนอีสานสะดุ้ง
อ้าวไม่ใช่
เออ เวลาที่คนใต้สะดุ้ง
แต่นี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ
เพราะทำไมคนใต้แบบพูดเยอะจัง
นี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ ไหนลองกดกดกันดิ เฮ้ยรับ add เราหน่อยเถอะ เฮ้ย
<coughs> เดี๋ยวกินหมึกกรุบแป๊บ
โอ้ยรับ add หน่อยเถอะขอร้อง
ขอกินหมึกกรุบ
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังจนถึงหลังเมืองคอนมรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน Come with me, come with me มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังจนถึงหลังเมืองคอนมรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน Come with me, come with me มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังจนถึงหลังเมืองคอนมรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน Come with me.